เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็กับเกม Ragnarok Origin นะครับก็วันนี้จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวเทพครับ Fire Lord tier สิบ ซึ่งตัวนี้เป็นของคุณนาจ้านะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนาจ้ามากๆด้วยครับที่ให้ยืมมารีวิวโดยที่จุดเด่นของเจ้าไฟหลอดนี่นะครับก็คือมันจะเป็นสัตว์เลี้ยง damage ครับที่แบบว่า damage เป้าเดียวเนี่ยแรงมากครับแรงสุดในเกมเรียกได้ว่าเตะบอสแรงมากเตะคนก็ทีเดียวหลับเลยแถมคุณนัทเพิ่งไปโมของมาใหม่ก็แรงขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้อันดับค่าพลังสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ขึ้นที่หนึ่งไปแล้วก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปดูรีวิวสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก test damage ตัวไฟหลอดก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวกด buff อะไรให้เรียบร้อยก่อนมีเปลี่ยนธาตุด้วยนะครับกดเปลี่ยนธาตุให้เป็นธาตุไฟคือตัว skill ของไฟหลอดเนี่ยปกติมันลดธาตุไฟอยู่แล้วแต่ว่าก็คือกดอันนี้ด้วยให้ตีธรรมดานะครับเป็นธาตุไฟด้วยแล้วก็กินตัวอาหารนะครับเพิ่ม damage สัตว์เลี้ยงอ่ะก็สองอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวทีนี้เปลี่ยนไอตัว stat ของ dummy นิดนึงแล้วกันนะครับเป็นธาตุดินกับขนาดใหญ่แล้วกันคือไฟหลอดเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับ buff skill ใช่ไหมครับให้ตีกลางกับใหญ่แรงนะครับแต่ว่าขนาดใหญ่ก็จะแรงกว่าขนาดกลางนิดนึงด้วยก็เดี๋ยวเป็นขนาดใหญ่ธาตุดินนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ไป test ตัว damage กันครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวตัว เจ ตีเปิดอ่ะสัตว์เลี้ยงก็จะได้ตีนะครับแล้วเดี๋ยวก็ดู ดี พี เอส จากด้านซ้ายเนี่ยตอนเริ่มมาคือแรงมากเลยใช่ไหมครับขึ้นไปห้าล้านกว่าเลยนะตอนแรกเพราะว่าตัวไฟหลอดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ประมาณว่าถ้าเกิดศัตรูนะครับเลือดเหลือเยอะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะแบบว่าแรงขึ้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพอถ้าเกิดเวลาเยอะขึ้นมันอาจจะ ดี พี เอส ตกลงมาแต่ว่าก็ยังถือว่าแรงมากๆอยู่ใช่ไหมครับอย่างตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยผ่านไปยี่สิบสองวินะครับ ดี พี เอส ยังเป็นสี่ล้านกว่าอยู่เลยก็คืออย่างล่าสุดเนี่ยของเจมี test ดี พี เอส ตัวนักนูเจไปนะครับไม่นานเนี่ยตอนเลเวลช่วงเจ็ดสิบกว่าเนี่ยยิงหุ่นฟาร์มมัน ดี พี เอส ประมาณ ห้าแสน หกแสน เนี่ยครับไม่ถึง หกแสน ด้วยประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะครับอันนี้สี่ล้านก็คือเรียงแรงกว่าคนแบบเยอะมากเลยนะแรงกว่าแบบโห เจ็ดแปด เท่าเลยใช่ไหมสี่ล้านกับ ห้าแสน หรือว่าถ้าเกิดเป็นตัวพ่อค้าคุณนัทเงี้ยอาจจะได้แรงกว่าตัวนักนูเจประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าก็ยังถือว่าตัวไฟหลอดเนี่ยแรงกว่าตัวคนหลายเท่าอยู่นะครับก็ประมาณนี้สี่ล้านแล้วก็ทีนี้ตอนต้นคลิปมีพูดถึงเรื่องเวลา พี วี พี ใช่ไหมครับคือมันเตะแรงขนาดนี้เราดู damage ในจอนะครับเวลามันเตะเนี่ยเป็นหลักสิบล้านใช่ไหมครับก็คือเจอคนเนี่ยก็คือเตะคนทีเดียวตายเลยอย่างถ้าเกิดสมมติใช้ไฟหลอดเงี้ยของคุณนัทก็จะใช้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวสมมติแป๊บนึงนะ เจเรียกตัว dummy ออกมาใหม่ก่อน คือถ้าเกิดอย่างของตัวคุณนัทเล่นพ่อค้าใช่ไหมครับเขาก็คือไอตัวไฟหลอดเนี่ยมันเตะทีเดียวตายอยู่แล้วใช่ไหมก็คือใช้ skill ไปให้ไฟหลอดล็อกเป้าแล้วไฟหลอดเตะก็คือปิดเป้านั้นได้เลย ใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยกดปารถเข็นไปมันก็จะล็อกเป้าใช่ไหมแล้วไฟหลอดก็จะพุ่งเข้าไปเตะเนี่ยฮิตแรกสิบห้าล้านก็คือถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยตอน พี วี พี ช่วงนี้นะครับก็คือทีเดียวตายเลย ก็ค่อนข้างง่ายครับเลือกเป้า อยากจะตีให้ไฟหลอดตีคนไหน ล็อกเป้าเสร็จกดปารถเข็นแป๊ะเดียวไฟหลอดเข้าไปตีตายเลยนะครับโหดมาก แล้วก็อย่างตีบอสก็ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับ มันตีบอสแรงอยู่แล้วแหละเพราะว่าหุ่นฟางก็คือเหมือนแบบเป็นมอนทั่วไปบอสมันก็เป็นมอนทั่วไปก็เนี่ยแหละครับตามในจอเลย ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ stat กับอุปกรณ์สวมใส่กันต่อ ก็ stat ของเจ้าไฟหลอดนะครับจะเป็นตามในจอเลย เลือดประมาณ สองหมื่น กว่านะครับแล้วก็ตัว พี แท็กเนี่ยถือว่าสูงมากเลยใช่ไหมครับ หกพันแปดร้อย ส่วนค่า cri rate นะครับก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ก็พอเหลือเฟือเลยใช่ไหมครับที่จะให้แบบว่ามันเตะแล้วติด cri ทุกดอกนะครับตัว cri damage ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวลด cooldown เนี่ยต้องมีด้วยนะครับอย่างนี้ของคุณนัทเขาก็แปะไว้ลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต้องมีด้วยเพราะว่าตัว skill ที่มันเตะแรงๆของไฟหลอดเนี่ยมันก็มีติด cooldown ใช่ไหมครับเรามีลด cooldown ด้วยมันก็ได้ skill ถี่ขึ้น ดี พี เอส ก็สูงขึ้นนะครับส่วน skill ของไฟหลอดนะครับถ้าเกิดใครมาอ่านครั้งแรกเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึงใช่ไหมครับเพราะว่าตัวอักษรเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่ว่าจริงๆ skill มันค่อนข้างตรงไปตรงมามากเลยครับก็คือจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับหนึ่งเป้าที่แบบว่าแรงมากๆแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมหน่อยครับก็อย่างเช่นอันนี้นะครับมันบอกว่าทำ damage ใช่ไหมครับแก่มอนขนาดเล็กกลางใหญ่เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันนะครับเล็กได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลาง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นตามที่เจบอกไปว่าขนาดกลางกับขนาดใหญ่เนี่ยจะแรงกว่านะครับแต่ที่บอกว่าใหญ่แรงกว่าเนี่ยเพราะว่ามันจะมีตัว skill นี้ด้วยก็คือถ้าเกิดเป็นขนาดใหญ่นะครับได้ passive เสริมเพิ่มอีกนะครับอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากลางเนี่ยจะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ skill กันต่อแล้วก็มันจะมีไอเนี่ยครับที่ถ้าเกิดสมมติศัตรูนะครับมีเลือดเนี่ยสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ damage เพิ่มเติมอันนี้มีสองชั้นเลยนะครับมีตรงนี้ที่นึงใช่ไหมแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับก็คือประมาณนั้นแหละครับว่าถ้าเกิดสมมติเป็นศัตรูเลือดเต็มๆเนี่ยยิ่งแรงนะครับตัว damage ไฟหลอดทีนี้ลงมาด้านล่างต่อนะครับก็ skill จะมี cooldown แปดวิใช่ไหมครับตามที่บอกไปว่าต้องลด cooldown ด้วยมันจะได้ skill บ่อยๆ ดี พี เอส สูงๆนะครับ ทีนี้มันจะมีอันนี้ครับที่เราอาจจะไม่แน่ใจก็คือมันเขียนเป็นสีเหลืองตัวนี้ไว้นะครับเวลา cooldown ของ skill เนี่ยจะได้รับผลจาก attack speed อันนี้ตอนแรกอาจจะงงใช่ไหมตอนแรกเจก็งงไปถามมาเขาบอกว่าก็คือถ้าเกิดสมมติอันนี้เป็นของคนใช้นะครับคือถ้าเกิดสมมติคนใช้ attack speed สูงๆเนี่ยลด cooldown ไฟหลอดได้แต่ว่าเท่าที่ test กันมาเนี่ยคือมีผลน้อยมากเลยครับก็คือบรรทัดสีส้มเนี่ยแทบจะไม่ต้องสนใจเลยถ้าเกิดอยากได้ลด cooldown เนี่ยใส่ของลด cooldown แบบพวก orb ต่างๆเนี่ยเห็นผลกว่านะครับเสร็จแล้วในส่วนของ stat นะครับมันก็จะเหมือนกับตัวทำ damage ทั่วไปเลยครับก็คือเราพยายามเน้น strength ใช่ไหมครับให้มัน damage แรงๆอย่างอันนี้เนี่ย strength ยังไม่ได้เต็มด้วยนะครับแต่ว่าแกรีช่องอื่นแล้วเนี่ยมันก็ได้เยอะมากๆแล้วใช่ไหมครับเกือบเต็มทุกอันแล้วก็ตัวเรตติ้งเนี่ย สี่พัน กว่าแล้ว orb ล่างก็ตรงนะครับคีบวกเจ็ดใช่ไหมก็คือเป็น orb ที่ได้ใช้งานอันนี้จริงๆเนี่ยเสียดายตรงแค่ strength มันไม่เต็มหลอดใช่ไหมครับแต่ว่าเป็น เจ เจ ก็ใช้ orb นี้นะครับเพราะว่า ค่าอื่นเนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็ได้แบบว่าเยอะมากด้วยอย่างค่า luck เนี่ยก็ได้ตัว cri rate ใช่ไหมครับตัว AGI ก็ได้ตีเร็ววิทก็ได้ความถึกเนี่ยครับค่อนข้างจะแบบโอเคแล้วล่ะ strength ไม่เต็มแต่ว่าค่าอื่นได้เยอะมากส่วนอันนี้จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็ใส่เป็นเซต cri สี่ชิ้นครับแล้วก็ attack สองชิ้นอันนี้ก็คือแรงสุดเลยครับถ้าเกิดใส่แบบนี้ถ้าเกิดสมมติ cri rate เราพอแล้วนะครับคือไอตัวที่มันเป็นเซต cri สี่ชิ้นเนี่ยมันจะให้เป็น cri damage ใช่ไหมครับถ้าเกิด cri rate เราไม่พอเนี่ยจะกลายเป็นเบานะครับเพราะว่าตีไม่ติด cri ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิด cri rate เราพอแล้วก็คือใส่เป็นอย่างเงี้ยครับได้ damage สูงมากทีนี้ไปไล่ดูของทีละชิ้นกันนะครับอ่าก็ถ้าเกิดเป็น stat รวมเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวดูของทีละชิ้นกันก็ชิ้นแรกนะครับส่วนหมวกใช้เป็น P Attack ดิบใช่ไหมครับตีแรงแล้วก็ orb อันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะครับก็คือมันไม่หลุดโผเลยนะเพราะว่าอย่างส่วนหมวกเนี่ยมันจะมีหลุดไปแบบว่า เอส พี ได้ไป Defense ได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็น Off Damage สามแถวเลยเป็น cri cri damage แล้วก็ P Attack อันนี้จริงๆเสียดายหน่อยตรงที่มันออก P Attack เปอร์เซ็นต์เยอะใช่ไหมครับ P Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะสู้ cri damage ไม่ได้ในเรื่องของความแรงนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนจากแบบ P Attack เปอร์เซ็นต์น้อยลงแล้วเป็น cri damage สูงขึ้นก็อาจจะยิ่งแรงกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าเป็น เจ เจ ได้แค่นี้เจก็เอาแล้วล่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ไม่ออกพวก off แบบว่าพวก เอส พี Defense อะไรพวกนี้ใช่ไหม off ตรงหมดก็โอเคแล้วอ่าแล้วก็ตรงส่วนอาวุธนะครับอาวุธอันนี้ดูแป๊บนึงเออเนี่ยสวยมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปตะกี้ว่า cri damage มันช่วยเยอะใช่ไหมอันนี้เป็น P Attack ต้นก็เยอะนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนี่คือเกือบตันแล้วนะตันหนึ่งร้อยสามสิบสองใช่ไหมครับเกือบตันด้วยแล้วก็ cri damage เยอะด้วย P Attack ก็ช่วยเสริมได้แล้วก็ไม่มี off แตกแถวเหมือนกันเพราะว่าทุกส่วนเนี่ยมันจะมี off แตกแถวใช่ไหมครับเนี่ย P Defense เอส พี เงี้ยไม่มีพวก off แตกแถวก็โอเคแล้ว ส่วนไอ้นี่นะครับส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้สร้อยข้อมือหรือเปล่าก็คือเป็น damage ไฟใช่ไหมครับอันนี้ damage ไฟเริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่า orb ด้านล่างสวยโอเคเลยนะเพราะว่าไอตัว P damage เราได้ใช้ใช่ไหมครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะใช้ได้แล้วก็มีตัวลด cooldown ตามที่บอกไปว่าลด cooldown ต้องมีด้วยนะครับ รองเท้าอันนี้เดี๋ยวดูก่อนรองเท้าอันนี้ก็ได้ P Attack ถือว่าเยอะโอเคเลยนะครับสองร้อยกว่าแต่ว่าอาจจะมีติดแค่ตรงด้านบนมั้งครับที่เป็น P Defense จริงๆรองเท้าถ้าเกิดเอาดีสุดเลยส่วนด้านบนอาจจะต้องเป็นเลือดแบบว่าเป็นเลือดค่าคงที่เงี้ยครับเพราะว่าเหมือนคล้ายๆกับว่า P Defense มันก็กันได้แต่กายภาพใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเลือดมันจะได้เผื่อแบบกันเวทอะไรพวกนี้ได้ด้วยแต่ว่าจริงๆก็ใช้ไปได้ยาวๆครับตัวนี้เพราะว่า P Attack มันก็เยอะใช่ไหมครับ P Attack สองร้อยสิบเอ็ดเนี่ย ขนาดเป็นไอตัวรองเท้าม่วงด้วยนะครับไม่ได้เป็นแบบว่าสีส้มบวกสิบห้าอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนถัดไปตัวเสื้อตัวเสื้ออันนี้ก็เน้น P Attack ใช่ไหมครับตรงที่ส่วนเสื้อมันไม่ค่อยมี damage เยอะเท่าไหร่มีแบบว่า P Attack ดิบกับ P Attack เปอร์เซ็นต์ตัวเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยเพิ่มเยอะมากก็เป็นตัวดิบสองร้อยสามสิบสองก็ถือว่าเยอะใช้ได้แล้วครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวสร้อยใช่ไหมครับตัวสร้อยก็เน้นเป็นกัน damage ขนาดกลางนะครับเพราะว่าหลักๆเราไปใช้แบบว่าถ้าเกิดแบบว่ามันจะตายบ่อยสุดก็คือตอนสู้คนเนี่ยแหละการขนาดกลางก็ช่วยให้มันถึกขึ้นนะครับแต่ว่านี้เปอร์เซ็นต์ตั้งต้นอาจจะไม่ค่อยเยอะมั้งครับเพราะว่าตอนแรกมันจะอ่าหมายถึงว่ามันจะได้เริ่มได้ถึง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า orb ล่างก็ค่อนข้างโอเคมากๆและเลือดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ใช้ใช่ไหม P damage ก็ดีเลยได้ความแรงแล้วก็ไอตัวลด cooldown ก็ได้ใช้โดยรวมก็ถือว่าชิ้นนี้เดี๋ยวคุณนัทอาจจะเปลี่ยนมั้งแต่ว่าแต่ว่าก็ใช้ไปก่อนได้ยาวๆอยู่ถ้าเกิดยังไม่เจอชิ้นดีกว่า สุดท้ายนะครับแล้วเจ้าไฟหลอดที่ว่าเนี่ยหาจากไหนใช่ไหมครับเพราะว่าสุ่มสัตว์เลี้ยงปกติเนี่ยก็ไม่มีให้เลือกไฟหลอดนะครับจะได้จากการที่เราไปซื้อตัวกล่องเศษไฟหลอดมาครับซื้อเป็นเศษมาแล้วก็รวมครบเศษตามที่มันกำหนดนะครับแล้วได้เป็นไฟหลอดซึ่งไอตัวกล่องที่ว่าเนี่ยมันต้องประมูลมาใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆครับประมูลในกิลด์ที่แบบว่าตอนแรกเราไปเล่นกิจมาเสร็จแล้วมีให้ประมูลในกิลด์ใช่ไหมครับแล้วพอประมูลในกิลด์เสร็จเนี่ยสมมติแบบว่ามีของเหลือนะครับพอหมดเวลาเนี่ยมันจะไปหลุดตรงประมูลโลกใช่ไหมครับแล้วก็ซื้อจากตรงนั้นได้อีกต่อหนึ่งแต่ว่าราคาเพิ่มขึ้นมาซึ่งมันก็จะมีให้ประมูลจากหลายกิจเลยนะครับอย่างตัว Time Space ที่เราตีบอสบาโฟเนี่ยก็มีใช่ไหมครับตัวกล่องนี้ตัวกิลลีกก็มีนะครับแต่ว่าแค่มันไม่ได้โชว์ในหน้านี้เฉยๆซึ่งพอมันมาอยู่ในประมูลนะครับตัวหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ก็นี่นะครับกล่องไฟหลอดใช่ไหมครับไฟหลอด shard box ซึ่งพอเราดูคำบรรยายเนี่ยมันจะบอกว่าเมื่อใช้แล้วนะครับจะได้สุ่มเศษไฟหลอดนะครับสามชิ้นสิบสองชิ้นอันนี้เนี่ยตอนแรกเจ๊เข้าใจผิดนึกว่าสุ่มสามหรือสิบสองใช่ไหมครับแต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่นะครับก็คือมีแต่ได้สามเลยไม่ก็สิบสองเลยนะครับแบบสี่ ห้า หกอะไรเงี้ยไม่มีนะครับโดยนี้สำหรับคนที่เขาเปิดมาเยอะๆแล้วเขาลองเฉลี่ยมาให้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราเปิดเยอะนะครับมันจะได้ประมาณสี่ครับหมายถึงว่าสมมติเช่นเราเปิดร้อยกล่องนะครับก็จะได้ประมาณสี่ร้อยเศษเงี้ยครับหนึ่งร้อยคูณสี่แต่ว่านี้ก็คือเฉลี่ยนะครับอาจจะไม่เท่ากันก็ได้แล้วแต่ดวงเราใช่ไหมแล้วก็จำนวนเศษที่ใช้นะครับก็เท่ากับสัตว์เลี้ยง ที เอส ตัวอื่นเลยครับเช่นแบบว่าเริ่มมานะครับเจ้าตัวแรกเนี่ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบเศษใช่ไหมครับโอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.